สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ แปด นะครับ อี พี ที่ แปด นี้ก็จะต่อเนื่องกับ อี พี ที่ เจ็ด เลย ก็คือ อี พี ที่ เจ็ด เนี่ยเป็นก้านยกนะครับ ก้านยกใช้กดเอา อี พี ที่ แปด เนี่ยก็จะเป็นประเภท Crank Wind Up Crank Wind Up คืออะไร Crank Wind Up ก็คือผมเรียกของผมเองนะครับว่าเป็นระบบก้านเหวี่ยง มันจะมีก้านเป็นสังกะสีออกมา ติดกับของเล่นสังกะสี ให้เราใช้มือเนี่ยจับแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ มันก็จะมี action ของมันนะครับในแต่ละตัว อย่างตัวเนี้ยก็เป็นเจ้าไก่ เป็นสังกะสีแบบให้เด็กเล่นเล่นนะ ให้เด็กเล่นเมื่อสมัยก่อนนะครับ ก็จะทำจากสังกะสีทั้งหมดเลย ทั้งตัวเลย ทั้ง body เลย แล้วก็จะมีปั๊มโลโก้บริษัทอยู่ที่ข้าง ข้างตัวเขานะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าบริษัทอะไรอันนี้เป็นรูปเหมือนเป็นรูปกบ แต่มีคำว่า Japan อยู่ด้วย ก็ตัวเนี้ยที่บอกว่าเป็น Crank Wind Up เวลาเล่นก็คือใช้หมุนครับ เขาก็จะมีเสียงเนี่ยเสียงเขาก็จะเหมือนไก่ขันนะครับ ถ้ามีเสียง ก็ถือว่าเป็นของเล่นสำหรับเด็กเล็กๆนะครับ ที่ชอบอะไรที่แบบว่าน่ารักน่ารักนะครับ ประเภทนี้ก็ถือว่ามาให้ความรู้กัน ก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปผมก็จะหาของเล่นสังกะสีแปลกๆ แล้วก็มาให้ความรู้กับทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ เป็นความรู้ต่อไปเรื่อยๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ใน Channel YouTube Page ชื่อเพจ TinToyThailand ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ